Oh In-Hye.
เป็นดาราสาวชาวเกาหลีใต้นะครับ เธอเกิดเมื่อวันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเธอไม่เป็นที่รู้จักนัก แต่ว่าก็มาเป็นที่รู้จักในช่วงที่มีการจัดงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานครั้งที่ สิบหก ครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งในวันนั้นเธอได้สวมชุดเดรสสีส้มโชว์สัดส่วนอย่างสมส่วนนะครับ ซึ่งเป็นที่จับตาและก็เป็นที่สนใจของผู้คน เธอยังติดอันดับหนึ่งในการจัดอันดับการค้นหาของ Naver นะครับ ในช่วงนั้นด้วย ซึ่งผู้คนก็ต่างก็ให้ความสนใจกับชุดที่เธอใส่มาก ความร้อนแรงของเธอเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของคนในเกาหลีใต้ในช่วงนั้นนะครับ นอกจากนี้เธอก็ยังมีผลงานการแสดงอยู่หลายเรื่อง อาทิเช่น เรื่อง The Plan ในปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ Secret Travel ในปี สองพันสิบสาม No Breathing ปี สองพันสิบสาม เรื่อง Eating Talking Fucking ปี สองพันสิบสาม เรื่อง Red Vacant Black Wedding ปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ Sin of a Family ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ นอกนั้นก็ยังมีดราม่าซีรีส์เรื่อง Horse Doctor นะครับ ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม แล้วก็มีดราม่า special นะครับ ที วี movie นะครับ เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับ กับการจากไปของเธอในวัยเพียงแค่ สามสิบหก ปีเท่านั้น เราสามารถหาดูภาพยนตร์หรือละครที่เธอเล่นได้นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับแฟนคลับของเธอด้วย หลับให้สบายครับ
Oh In-Hye.